เรื่องของการมอบทุนการศึกษาให้กับบรรดาบุตรข้าราชการตำรวจนี่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูความน่ารักสดใสของน้องๆหนูๆนักเรียนแล้วก็นักศึกษานะครับที่เป็นบุตรข้าราชการตำรวจโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านตำรวจให้กับบุตรข้าราชการตำรวจที่เรียนดีประพฤติดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์รวมถึงบุตรข้าราชการตำรวจนะครับที่เสียชีวิตและทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือและเป็นขวัญกำลังใจให้ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือบิ๊กต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยคุณนิพาพันธ์สุขวิมลนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องแจ้งยอดสุขอาคารศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คืออาคารใหม่นะครับซึ่งจัดขึ้นตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ให้ความสำคัญด้านสวัสดิการของข้าราชการตำรวจและครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ความช่วยเหลือข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยที่เป็นกำลังพลส่วนใหญ่ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเองครับ สมาคมแม่บ้านตำรวจได้ดำเนินนโยบายพัฒนาคุณภาพชีวิตสวัสดิการขวัญกำลังใจและความสามัคคีให้แก่ครอบครัวตำรวจและสมาชิกแม่บ้านตำรวจเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายพร้อมทั้งสร้างโอกาสทางการศึกษาสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวโดยการจัดทำโครงการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สมาคมแม่บ้านตำรวจได้สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการตำรวจที่มีผลการเรียนดีและโดดเด่นหรือเป็นบุตรที่มีความประพฤติดีจนถึงบุตรของข้าราชการตำรวจที่เสียสละชีวิตและร่างกายเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและสังคมสำหรับการมอบทุนการศึกษาในวันนี้นะครับเป็นการมอบทุนในสองประเภทหนึ่งก็คือการมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรข้าราชการตำรวจที่เสียสละชีวิตและบาดเจ็บทุพพลภาพจนต้องออกจากราชการจากการปฏิบัติหน้าที่และสองก็คือการมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรข้าราชการตำรวจที่มีความประพฤติดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์นั่นเองครับแสดงความยินดีกับน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับที่เป็นบุตรข้าราชการตำรวจและได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้ครับ
ครับ
นอกจากนี้สมาคมแม่บ้านตำรวจยังได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามสนับสนุนทุนการศึกษาต่อเนื่องจนถึงระดับปริญญาตรีจำนวน ห้า ทุนนะครับและสมาคมแม่บ้านตำรวจขอขอบคุณทางมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์หรือว่ามูลนิธิของ ซี พี นะครับที่สนับสนุนการศึกษาให้แก่บุตรข้าราชการตำรวจด้วยดีตลอดมา ตลอดจนขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้การสนับสนุนการดำเนินโครงการในทุกๆด้านด้วยนั่นเองครับเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นการออกงานคู่กันอีกครั้งอย่างเป็นทางการของบิ๊กต่อนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรและคุณกุ๊กไก่หรือว่าคุณนิภาพันธ์สุขวิมลในฐานะนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่ทำเพื่อสังคมทำเพื่อบุตรข้าราชการตำรวจอย่างที่เราเน้นย้ำมาโดยตลอดท่านบิ๊กต่อนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งผบตรที่ท่านให้ความสำคัญกับกำลังพลนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมสน.สภ.ต่างๆทั่วประเทศไทยและนี่ก็เป็นการมอบทุนการศึกษาให้กับบรรดาบุตรข้าราชการตำรวจนั่นเองครับ
ครับ
ในส่วนของทุนการศึกษาที่ได้มอบให้ในครั้งนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับก็นะครับมีค่อนข้างหลากหลายทุนที่ได้มอบให้กับบรรดาบุตรข้าราชการตำรวจในครั้งนี้นะครับซึ่งทางคุณนิภาพันธ์นี่นะครับท่านเปิดเผยออกมาท่านบอกว่านะครับก็ทั้งหมดนี้ผ่านการพิจารณาจากทางสำนักงานกำลังพลสมาคมแม่บ้านตำรวจซึ่งสนับสนุนทุนการศึกษามูลค่า ห้าหมื่น บาทต่อครอบครัวมีจำนวน สิบเอ็ด ครอบครัวนะครับส่วนทุนการศึกษาบุตรของข้าราชการตำรวจที่มีความประพฤติดีขาดแคลนทุนทรัพย์สมาคมแม่บ้านตำรวจได้สนับสนุนทุนการศึกษามูลค่า สามพัน บาทต่อทุนจำนวนมากกว่า สองพัน ทุนโดยเฉลี่ยสัดส่วนจำนวนทุนตามกำลังพลของแต่ละหน่วยซึ่งหน่วยงานที่ได้รับทุนการศึกษาด้านความประพฤติดีมากที่สุดในปีนี้ สาม ลำดับแรกนะครับก็คือกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็มีตำรวจภูธรภาคสี่รวมไปถึงตำรวจภูธรภาคเก้าด้วยอย่างที่บอกนะครับแสดงความยินดีกับทุกๆครอบครัวที่ได้รับทุนการศึกษาในรอบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับหรือว่าสยามเทคก็จะเป็นสถาบันการศึกษานะครับที่เขาเรียกว่าจะมีการรับช่วงต่อหลังจากนี้ต่อไปนะครับที่ก็จะสนับสนุนด้านการเรียนการศึกษาให้กับน้องๆต่อไปนะครับซึ่งวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามเนี่ยก็มีหลายสาขาวิชานะไม่ว่าจะเป็นด้านช่างอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมศิลปกรรมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวบริหารธุรกิจนะครับก็มีเช่นเดียวกันนี่นะครับก็สามารถที่จะไปต่อยอดนะฮะแล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษาแต่ละคนที่ได้รับทุนไปก็คงจะเขาเรียกว่านะครับเขาเรียกว่าใช้ทุนการศึกษาหลังจากนี้อย่างเต็มที่ต่อไปนั่นเองครับ
ครับ อืม